สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนรีวิว Minecraft นะครับ
แม่ว่าอยู่เนาะ
ไปหาเสีย
อ่า
ลิ
อืม
ไปไปอันเชียงใหม่สองมื้อหนึ่งกลับมาตัวใหญ่ขึ้น
มา
เร็วไปยัง อะไร
เรียกแม่มา
คืน
น้ำมาให้
เมื่อวานเราก็ว่าลืมให้เขา
นี่นะครับ
คันล่างตัวว่า
คืออันดับแรก
จังไหนหมาแม่
เออ เอ้ย ลืมไปต้องออกก่อนนะครับ พี่จะมาสอนสร้าง Minecraft เออธนูไฟนะครับ เราต้องเข้าอันนี้ก่อน
ผูกกันไหนจังมาดกคักแม่มันเนื้อแปดตัว
นี่ครับ คือมันเป็นแอปโกงไหมครับ เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เน็ตก็ได้
แม่ก็งามอยู่เดะล่ะ
แม่มันก็โซหินเขาเอาไม้เอาจุนนะเขาผ่าเขาตีนมาสั่นว่าแม่นติจุน
บ่
โอ้ยหมากัด
เขาบ่ได้ตีดอกเขามาแต่ร้อยเอ็ดพู้นน่ะ
นี่ พอเข้ามาแล้วเข้าไปแบบนี้
รอมาดอก
นี่ครับ
สงสัยมันตายแล้วอาจสิผสม
แค่เอามา
เจินมัน
ก็ได้
เฉยๆไม่ต้องทับอะไรนะครับ
เลี้ยด่างมึงเจินตัวนั้นน่ะ เจินมันขับเกือบมึงไปอีกแล้ว
ครับ เออ ต้องมีอันนี้ มีแค่สองอย่าง
เจินมันขับหมอนแม่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นตาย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 ขาดเปิดน่ะนะ
สองอย่างครับ แล้วก็ธนูนะครับ
เอามันออกแม่มันขาบอืมนั่นน่ะมึงนี่มึงนี่มันขาบปะน่ะมึงนี่
และอีกอย่างนะครับ คือสามอย่าง อีกอย่างหนึ่งเป็นอันนี้ ให้เข้านี้
ตัวนี้แหละละก็มัว
กดอันที่สามครับอันนี้ใส่แปดอันนะแปดชิ้น
ตัวอ้วนๆนี่บ่
แล้วก็ออกมาจะได้สองอย่าง นี่ครับ
ข้างแต่หน่อยเนาะ
ยิงเลยครับ ปิ้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันขาบเกือบเกินไปแล้วมา
งงเดี๋ยวงง อ๋อ
ข้างอีหลี
ลืม
อุ้ยขี้ดิน
เออว่ะ งงว่ะ
เกือบพอมันก็เสียนั่นมาซุ่มนี่ละ
เอ้ยงงอ่ะ ทำไมมันไม่เป็นให้อ่ะ
เกือบแดงมันแม่
อืม ก็ได้สร้างมาแบบนี้แล้ว สร้างเป็นแบบนี้
มันบอดยางมันสีใหญ่มา
นี
เกือบแพ้แพ้แพ้เกือบ
่ อันนี้อยู่ข้างใน คือใส่ธนูแบนใหม่
อร่อย
นี่ครับ
ฉีดยาทำให้
ใส่ธนู กดอันที่สาม ส่วนอันนี้ก็ใส่ไปแปดอัน อุ๊ยเก้าแล้วนี่
ที่เทพซื้อมากล่องละนั่นนะกล่องละสี่สี่สิบบาทเอง
เจ็ดแปด นี่
น้อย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 
คือถ้ายิงไม่ได้ก็ขอไป
น้อยน้อยเห็นแต่อีเจิน
นี่ไง เป็นแล้ว
เอ้ากินข้าวกินข้าวกินวะ
เป็นแล้ว ลุกเลยอ่ะ นี่ไงครับ เป็นไฟแล้ว
น้อย
ลุกเป็นไฟ
น้อยน้อย
ปิ้ว โอ้ ไฟลุกมา เอา คือมันกลับมานะครับดูนะ
เอาแล้วไปใส่มาเจอกัน
ลุกช้ามากเลยไฟ
เอาเรื่องบอก
เที่ยงคืนเจ็ด
เจนว่ากับไผ
บันทึก นี่นะครับ
มันทึกไปยัง
เป็นไฟแล้ว
กินข้าวออกจากนี่ฮอดบ่ายสามครึ่ง
ดี
แต่คนเราก็ไปเพื่อนหมดเลย
หาสัตว์หาสัตว์
กินข้าวก่อน
อย่างเช่นสัตว์ตัวนี้
บ่ายสอง
ล่าง
โอ้ยแต่ไวมากเลย
บ่ายสาม ฮอดประมาณบ่ายสามครึ่งไปรับออกมา
นี่นะครับ ก็ขอจบคลิปอย่าลืมกด subscribe นะครับ
บ่ายสามครึ่ง
ขอบคุณครับ
สี่โมง